อู้ ฮ้อนครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันจ้า
สวัสดีครับพี่น้องมา โมมเขาน้ำกัน เอา เฮ็ดซอขึ้น มามามาลาบงัวผมเนี่ย โอ้ย มา มาเสียบน้ำกัน ลาบ ขมขม
ลาบขมต้มแซ่บ คนหลายหลายคนไปซื้อลาบ
หรอครับ ครับ
จงเนเน่ไปโรงเรียน
ล้ำขนาด ภาษาเหนือเขาจะว่าล้ำ แปลว่าอร่อย แซ่บ บ้านเฮาก็แซ่บ
ต้มปลาตองพี่น้อง สั่งได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ข้อยหิวข้าวข้อยละเป็นสั่นๆอยู่
พากันหิวข้าวเลย เอ้า เอาฝนคือเอาฝนคือเอาเห็ดนี่แหละ
เอาเห็ด เห็ดมันสิออก เห็ดเผิ่งเห็ดหยัง
แกงคอ เห็ดเปิงเห็ด ถั่วเห็ดหยังเลยพี่น้อง หน้าเห็ด เขาติดมือ เล่นดินนะ กินซาใจรวด เรียบหมดเนื้อ ส้มปลาตอง ห่อละ10 บาท แพ้ว่าเอาเข้าตู้เย็นมันเลยติดใบตอง มันบ่ทันเป็น แค่ว่าให้ พันเอาเข้าตู้เย็น ก็หน่อยบอกบ่ต้องเอาเข้าตู้เย็น มันเป็นแล้วยังเอาเข้าตู้เย็นมาติดใบตอง ที่มึงกัน เป็นยังแซ่บๆ
ติดก็แซ่บคือเก่า
ครับ บอกเลย อีสานว่าแซ่บ ภาษาไทยว่าอร่อย ภาษาเหนือว่าลำ ภาษาใต้ ร่อยแรงร่อยแรง ภาษาอังกฤษว่า so good แม่นบ่ ถูกบ่ ยัมมี่ แม่นบ่
Delicious Yummy
ถูกบ่
แซ่บ ข้อยกินข้าวบ่ได้หลายดอกพี่น้องข้อยอ้าปากบ่ได้ ข้อยอ้าได้อยู่ข้อยแฮ่งอ้าได้น้อยๆ ข้อยก็
กินแซ่บแม่นข่อย
กินแซ่บก็กิน
ครับ มีตับกะ
ไปส่งลูกไปโรงเรียน
ใส่ตับกะ
บ่ฮ้อง บ่ฮ้องบ่ไห้เด้พี่น้องนี่ ลึงแล้ว
มีหมู่เนาะ ธรรมดา แต่เพิ่นก็คิดฮอดแม่ฮอดพ่อคือกันครับ เพราะยามมื้อแลง
มันก็อดเอา
อดเอา รู้หน้าที่ของเจ้าของ
เดี๋ยวพ่อเขาอนุบาลก็ได้ย้ายไปได้เมืองเส ปีหน้าบ่
อืม
เร็วเนาะพี่น้องเนาะ นี่แป๊บๆ3 ปี 4 ปีละ4 ปี ย่าง4 ปี พ่อกับแม่ก็นับมือเฒ่าลงเรื่อยๆ ลูกนับมือใหญ่พ่อกับแม่นับมือเฒ่า
อืมชอบ รถผู้ใดล่ะหน้า
จัก
โอ้ยเอกบ่
อืม
ก็ปั่นแล้วหมดแล้วบ่แม่นบ่
อืมจังนี้ห้อง โอ้ติ
ทั้งลูกเพิ่นหลายพร้อมล่ะ อันนี้ก็ อันนี้หน้า น้องปูแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดนะเพราะว่าเขาเจ้าไป อยู่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นก็เฮ็ด ให้ มันก็เลยเบิ่งเมืองเป็นหลายอะนะ
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวไปที่ได้เฮ็ดเวียกหลายอย่าง ลูกบ่อยู่ก็ต้องเฮ็ดเวียก
ปลาว่าท่านเอาลงจากรถอยู่ผสม
ปลาส้มเดี๋ยวสิส่งของให้ลูกค้าพร้อม
เดี๋ยวสิไปเอาปลาอยู่เลย
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้าที่ซอยอุดหนุนสินค้า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า ไปกันนะพ่อ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ